โอ้ตายสองพี่น้องค่ะสายฮานะคะ มาขายขำค่ะ แจกความน่ารักในวันฮาโลวีนแบบนี้นะคะ ปีนี้ค่ะถือว่าเป็นปีที่พิเศษมากๆเลยนะ ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้นะคะ ล่าสุดค่ะทางน้องลิซ่าแล้วก็พี่ซูค่ะ ต่างก็มาเผยนะคะโมเมนต์น่ารักน่ารักของเธอทั้งคู่ค่ะ กับงานปาร์ตี้ฮาโลวีนนะคะ ที่คาดว่าใน YG ก็คงจะมีการจัดงานกันนะคะ ดูสิคะสองคนค่ะมีการ cover เป็นใครกันบ้างนะคะ อย่างพี่ใหญ่อย่างพี่ซูค่ะ โอ้โห ดัน cover เป็นน้องลิซ่าซะอย่างนั้นนะคะ เรียกว่าเหมือนมากๆเลยนะคะ เหมือนเนี่ยยันเล็บที่เธอใส่กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม พี่เนี่ยว่าซนแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเล็กอย่างน้องลิซ่าสิคะซนกว่าอีกนะคะ เล่น cover ค่ะ เป็นตัวละครส่วนหนึ่งนะคะ จากซีรีส์ดัง Squid Game ใช่ไหมงานนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยแอนก็แทบจะจำไม่ได้นะคะแบบว่าเฮ้ยมาเตอร์เนี่ยลิซ่าจะกล้าตัดแบบนี้เหรอ ก็เลยมีการขยี้ตาดูอีกทีนึงนะคะ เอ้าใช่จริง ๆด้วยนะคะ เด็กแสบซนๆของเราจริง ๆ ด้วยค่ะ เล่นมีโมเมนต์นะคะแบบว่าวิ่งขึ้นบันไดแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ แถมนะคะก็ยังมีอีกรูปหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วอิจฉาตาร้อนนะแบบว่ามีความอิจฉาเจ้าเลิฟมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นมีการจุ๊บๆนะคะน้องลิซ่าแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักจริง ๆ เลยค่ะสองคนนะคะ ที่มีการนะคะเอามาเผยความแสบความสนนะให้เราได้ดูนะคะเรียกว่าชื่นใจกันไปเลยนะวันนี้นะคะ มีภาพน่ารักน่ารักค่ะจากพวกเธอออกมาเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อประมาณ 20 กว่านาทีที่ผ่านมานี้เองนะคะใครนั้นดูแล้วบ้างนะ ดูแล้วรู้สึกยังไงยิ้มตามกันไปด้วยหรือเปล่านะคะยังไงเนี่ยก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ Happy Halloween ค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ มีรูปน่ารักน่ารักนะคะ จากสองสีพี่น้องเอามาฝากกันด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า